เมื่ออาจารย์บอกว่าอยากฟังพระเถระเจ้า เล่าเรื่องการกู้ชาติ ศิษย์รีบสนับสนุนว่า ผมก็อยากฟังครับ แต่ก่อนอื่นผมอยากให้หลวงพ่ออธิบายเกี่ยวกับพระยอดธงแบบศรีอยุธยา ที่พระยาตากได้สร้างขึ้น ผมไม่เข้าใจว่าพระยอดธงเป็นอย่างไร หลวงพ่อกรุณาอธิบายให้ผมฟังได้ไหมครับ ท่านพระครูตอบว่า ได้สิ แต่ก่อนที่จะอธิบาย ฉันก็อยากจะขอร้องเธอสักเรื่องหนึ่ง คือเธออย่าเรียกสมเด็จพระเจ้าตากสินว่าพระยาตาก เพราะฟังแล้วดูเหมือนว่า เธอตีตนเสมอกับท่าน ขอให้เรียกท่านว่า พระเถระเจ้า เหมือนอย่างที่ฉันเรียกจะดีกว่า ผมเรียกตามหลวงพ่อในป่านะครับ พระบัวเหียวชี้แจง และอธิบายขยายความอีกว่า ศิษย์ที่ดีต้องทำตามครูบาอาจารย์ไม่ใช่หรือครับ อาจารย์เรียกอย่างไร ก็ต้องเรียกตามอย่างนั้น ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป หลวงพ่อในป่าท่านเป็นอาจารย์ของพระเถระเจ้า ท่านจึงเรียกอย่างนั้นได้ ส่วนเธอไม่ได้เป็นอาจารย์ของท่าน จึงไม่ควรเรียกอย่างนั้น ก็พระยาตากท่านบอกเมื่อตะกี้นี้เองว่า ชื่อและโคตรเป็นสิ่งสมมุติ ท่านบอกไม่ให้ยึดติดกับสิ่งสมมุติ จริงไหมครับ ท่านถามพระเถระเจ้า มหาราชแห่งธนบุรีมิได้ตรัสตอบ ท่านพระครูจึงเป็นผู้ตอบว่า แม้ท่านจะกล่าวอย่างนั้นก็จริง แต่เธอก็ควรจะคิดพิจารณาว่าอะไรควร อะไรไม่ควร ในฐานะที่เธอเป็นศิษย์ ฉันจึงขอร้องแกมบังคับว่า ไม่ให้เธอเรียกท่านอย่างนั้น เข้าใจไหม เข้าใจครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่เรียกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชว่าพระยาตาก จะเรียกว่าพระเถระเจ้า เหมือนอย่างที่หลวงพ่อเรียกครับ ศิษย์ยอมเชื่อฟังแต่โดยดี ดีมาก เอาล่ะ ทีนี้ฉันก็จะอธิบายเรื่องพระยอดธงแบบศรีอยุธยาให้เธอฟัง พระยอดธงเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆ ที่สร้างไว้บนยอดธง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้นักรบชนะข้าศึก การสร้างพระยอดธงก็ต้องนิมนต์พระสงฆ์ที่เป็นพระเถรามาสวด ทัชคสูตรหรือทัชคปริต ทัชคะเป็นคำบาลี เป็นรากศัพท์มาจากทัชชะ ซึ่งแปลว่าธง สนธิกับอัคคะ ซึ่งแปลว่าเลิศ หรือยอดทัชคะ ก็แปลว่า ธงอันยอดหรือธงอันเลิศ เรียกสั้นๆว่ายอดธง การสร้างพระยอดธงขึ้นก็เท่ากับว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ เมื่อท่านให้สร้างพระยอดธงแบบศรีอยุธยาแล้ว ก็ยังนิมนต์พระเถระทั้งหลายมาสวดบทพาหุง มหากาบรรจุไว้ในองค์พระก็จะยิ่งทำให้เกิดความขลังศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น เป็นอย่างนั้นใช่ไหมขอรับ ท่านเรียนถามพระเถระเจ้าอดีตมหาราชแห่งกรุงธนบุรีตอบว่า ถูกแล้ว การสู้รบสมัยนั้น ต้องการขวัญและกำลังใจ ทัชคสูตรเป็นพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ การสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือ การน้อมนำพระธรรมคำสอนเข้ามาไว้ในใจ พระพุทธศาสนาจึงมีความสำคัญต่อประเทศชาติของเราเหมือนที่เรากล่าวไว้ว่า คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน แม้บัดนี้ เราก็ขอยืนยันว่า สถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ จะต้องยืนยงอยู่คู่กันตลอดไป ศาสนาก็คือพระพุทธศาสนา เมื่อใดที่พระพุทธศาสนาหมดไปจากประเทศสยาม เมื่อนั้นประเทศชาติก็ดำรงคงอยู่ไม่ได้ เราจึงยังอยู่ แม้หมดความหลงในสงสารแล้ว ก็ยังอยู่เพื่อคอยปกป้องดูแลชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ดังที่เรากล่าวว่า คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า เหมือนที่สมเด็จพระพุทธจารย์โต ท่านพูดว่า คิดถึงท่านท่านก็คิดถึงเราใช่ไหมขอรับ สมภารวัดป่ามะม่วงถาม ถูกแล้ว ครูบาอาจารย์ที่ท่านหมดความหลงในสงสารแล้ว ท่านสามารถคุ้มครองปกปักรักษาประเทศชาติได้ เรื่องอย่างนี้ คนมีปัญญาเขาปฏิบัติธรรมจนถึงขั้น จึงจะรู้ได้ ส่วนพวกไร้ปัญญา ไม่สามารถเข้าใจเรื่องลึกซึ้งอย่างนี้ โดยเฉพาะพระสงฆ์ที่ไม่มีการอบรมกาย ไม่ได้อบรมจิต เขาจะไม่เชื่อ ในอนาคตก็จะมีคนโกนหัวห่มผ้าเหลืองที่เรียกตัวเองว่าพระ แต่ไม่มีคุณสมบัติของพระแม้แต่ข้อเดียว พวกเขาจะคลั่งไคล้ไหลหลงในวัตถุ ไม่สามารถเข้าถึงความดีงาม อันเป็นนามธรรมได้ จะไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด คือไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย เขาจะมีความคิดที่โน้มเอียงไปในทางวัตถุนิยม ไม่เข้าใจเรื่องจิตวิญญาณอย่างแท้จริง แล้วก็ไปเชื่อตามพวกวัตถุนิยมว่า ตายแล้วศูนย์ ร้ายยิ่งกว่านั้น เขายังอ้างว่า นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ในอนาคต พระสงฆ์พวกที่ไม่อบรมกาย ไม่อบรมจิต จะนิยมไปอยู่ต่างประเทศด้วย คิดว่าวัฒนธรรมตะวันตกนั้นเป็นอารยธรรม แต่คนตะวันตกเองกลับหันมายอมรับนับถือพระพุทธศาสนา พระเถระเจ้ากล่าวถึงอนาคตของพระสงฆ์ไทย หลวงพ่อในป่าช่วยเสริมว่า ในอนาคตพระสงฆ์องค์เจ้าจะไม่สนใจที่จะตัดความหลงในสงสาร แต่จะสนใจยศตำแหน่ง ถึงกับแก่งแย่งใส่ร้ายป้ายสีกัน สังคมสงฆ์ก็จะกลายเป็นลิเกโรงใหญ่ที่คนดูพากันเอือมระอา พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จะถูกใส่ร้ายป้ายสี เธอเองก็จะพลอยติดร่างแหเข้าไปด้วย คือจะมีพวกพระที่ไม่ปฏิบัติ เขาอิจฉาริษยาเธอ เขียนวิจารณ์เธอลงในคอมพิวเตอร์ เพื่ออวดว่าเขาเก่งกว่าเธอ แต่เธอเชื่อเราเถอะ คนดีมีปัญญาเขาอ่านแล้ว ก็จะตัดสินได้เองว่าคนเขียนไร้ปัญญา หากพยายามโอ้อวดกับชาวโลกว่า ฉันเก่ง ฉันฉลาด ถ้าจะเรียกว่าฉลาดก็คงได้เหมือนกัน คือพวกเขาฉลาดในอบาย เมื่อตายลงก็เลยต้องไปเกิดในอบายภูมิ คนพวกนี้น่าสงสาร พวกเราช่วยเขาไม่ได้ เพราะเขาคิดว่าเขาฉลาดกว่า จึงไม่ยอมรับความช่วยเหลือ แม้ในครั้งพุทธกาล คนประเภทนี้ก็มีอยู่ หลวงพ่อครับ ผมอยากรู้ที่มาของทชคสูตรที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ หลวงพ่อจะกรุณาเล่าให้ผมฟังจะได้หรือไม่ครับ พระบัวเหี่ยวพูดขึ้นหลังจากที่พระอริยเจ้าทั้งสี่อนุญาตให้ความเงียบเข้าครอบงำ ครู่ใหญ่ๆเพราะต่างองค์ต่างเกิดธรรมสังเวช ถ้าเช่นนั้นผมขออนุญาตเล่านะขอรับ ท่านพระครูขออนุญาตหลวงพ่อในป่า และพระเถระเจ้า เมื่อได้รับอนุญาตจึงเล่าว่า สมัยพุทธกาล มีภิกษุพวกหนึ่งไปเจริญสมณธรรม คืออบรมกาย อบรมจิตอยู่ในที่ต่างๆกัน ตามโคนไม้บ้าง ตามเรือนร้างว่างเปล่าบ้าง ตามป่าดงพงไพรห่างไกลจากหมู่บ้านบ้าง เมื่อไปอยู่ไกลพระเนตรพระกัน ก็พากันเลิกละความเพียร ปล่อยใจไปตามอารมณ์ พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณ ทรงมีพระประสงค์จะเตือนภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นให้เกิดความอุตสาหะ ในกิจที่ทำอยู่ คือการเจริญสมณธรรม จึงเสด็จมาและตรัสเล่าเรื่องสงครามระหว่างเทวดากับอสูรว่า ในสมัยที่สงครามระหว่างเทวดากับอสูรกำลังพิชิตติดพันกันอยู่ ครั้งนั้นพวกเทวดา มีความสะดุ้งหวาดกลัวพวกอสูรมาก อยากจะยอมแพ้ ท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นทั้งจอมทัพ และจอมเทพ โปรดให้ประชุมแม่ทัพนายกองทั้งหลาย และโปรดให้ทำธงประจำกองทัพขึ้น เพื่อเป็นสัญญาณในการที่จะต่อต้านทัพอสูร ทรงมีเทวองค์การว่า ดูก่อนชาวเราทั้งหลาย ในขณะรบกันอยู่ ความกลัวความสะดุ้งความหวาดหวั่นพลั่นใจ ขนพองสยองกล้าว ทำให้ขวัญเสียหมดสิ้นกำลังรบ เหล่านี้อาจเกิดขึ้นแก่พวกเราได้ หากคราวใดเกิดมีขึ้น ขอให้ท่านทั้งหลายจงดูธงของเรา ผู้เป็นจอมเทพ และความหวาดกลัวนั้นก็จะหายไป แต่ถ้าไม่หาย ให้พวกท่านจงดูธงของท้าวประชาบดี ท้าววรุณ ท้าวอีสาน ท่านจะหายกลัวได้ในทันที และกลับมีขวัญกำลังใจขึ้นมาได้ พระพุทธองค์ตรัสเล่าต่อไปว่า การดูธงของท้าวเทพทั้งสี่นี้ บางครั้งก็หายกลัว บางครั้งก็ไม่หายกลัว เพราะท้าว เพราะท้าวเทพทั้งสี่ยังเป็นผู้มีราคะโทสะและโมหะ จึงยังกลัวอยู่ ทำให้ขวัญเสียหนีเตลิดเปิดเปิงไปก็ได้ ส่วนพระรัตนตรัยที่เธอทั้งหลายบูชาเคารพ นับถืออยู่นั้น ทรงคุณพิเศษ ทรงอานุภาพ ทรงอภินิหารเกินกว่าท้าวเทพทั้งสี่นั้น เป็นดังธงชัยของเธอทั้งหลาย เมื่อเธอเจริญสมถธรรมอยู่ในป่าเปลี่ยวก็ดี โคนไม้ก็ดี เรือนว่างก็ดี หากเกิดความหวาดกลัว ความสะดุ้งขึ้นมา เธอพึงระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โดยภาวนาว่า อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้น เมื่อระลึกยึดหน่วงอยู่อย่างแนบแน่น ความกลัวก็ดี ความสะดุ้งก็ดี ย่อมหายไปโดยพลัน เพราะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีราคะ ไม่มีโทสะ ไม่มีโมหะ จึงไม่กลัว ไม่สะดุ้ง ดังนั้นอานุภาพของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ จึงสามารถบำบัดความสะดุ้งกลัวได้ ท่านพระครูเล่าจบ พระบัวเหียวยกมือขึ้นพร้อมกล่าวคำสาธุ และพรรณนาคุณพระรัตนตรัยว่าช่างวิเศษ ประเสริฐล้ำเลิศนัก จากนั้นก็ยกมือขึ้นประนม กราบเรียนพระเถระเจ้า ใช้คำพูดแบบเดียวกับท่านพระครู ผู้เป็นอาจารย์ว่า กระผมอยากฟัง ท่านเล่าเรื่องการกู้ชาติขอรับ พระเถระเจ้ายิ้มน้อยๆแล้วเล่าว่า เป็นเรื่องลำบากยากเข็ญอย่างที่สุด แต่เราก็ทำได้สำเร็จ เพราะอาศัยพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ และพระสังฆานุภาพ หากเราไม่ได้เป็นชาวพุทธที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง เราคงทำงานนี้ไม่สำเร็จ และเพราะเหตุนี้เองที่ทำให้เรา เมื่อพบกับหลวงพ่อในป่า และท่านขอให้เราวางดาบมารับกรรมฐานจากท่าน ซึ่งนั่นหมายถึงการสละราชสมบัติออกผนวด เพื่อเจริญพระกรรมฐาน เราจึงตัดสินใจทันทีมิได้มีการรั้งรอ เราได้เรียกสหายของเรามาพบ เพื่อมอบหมายภาระหน้าที่อันสำคัญให้ ซึ่งเราจะเล่าในภายหลัง ท่านอยากฟังเรื่องการกู้ชาติไม่ใช่หรือ ใช่ขอรับ พระบัวเหียวตอบ พระเถระเจ้าจึงเล่าต่อไปว่า ศรีอยุธยาตั้งมั่นอยู่กรุงธนบุรี ตอนนั้นท่านเพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆ ประโยคหลังพระเถระเจ้าพูดกับท่านพระครู ผู้ซึ่งรับว่า ขอรับ กระผมถูกศัตรูใช้กลศึกถีบลงน้ำ แล้วฟันด้วยดาบ จนศีรษะขาด มันเกิดขึ้นรวดเร็วเหมือนสายฟ้าแลบ ตอนนั้นผมคิดว่าเขาเป็นพม่า แต่พอคอขาดแล้วจึงได้รู้ว่าเขาไม่ใช่พม่า แต่เป็นคนไทย พระเถระเจ้าต่อให้ว่า แล้วก็เป็นพระเสียด้วย เป็นเจ้าอาวาสวัด ท่านเอ่ยชื่อวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งปัจจุบันอยู่ในตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับ ผมรู้สึกสลดใจมาก เจ้าอาวาสรูปนั้น ปราชิกเพราะอยากเป็นกษัตริย์ เขาทรยศต่อชาติด้วยการเป็นไส้ศึกให้พม่า เขามีน้องชายเป็นแม่ทัพเช่นเดียวกับกระผม เจ้าอาวาสก็ขบคิดกับน้องชายว่า ถ้ากรุงศรีอยุธยาแพ้แก่พม่า เขาก็จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ น้องชายเขาจะเป็นมหาอุปราช แล้วเขาจะแต่งตั้งรองเจ้าอาวาสที่ร่วมมือกับเขาให้เป็นแม่ทัพแทนน้องชาย เขาเป็นพระ แต่มีความโลภเสียยิ่งกว่าคฤหัสถ์ ท่านพูดปรงๆ ในอนาคต พระส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนี้ พวกเขาจะแข่งแย่งตำแหน่งกันถึงขั้นทำลายชีวิตฝ่ายตรงข้าม อีกไม่นาน เธอจะได้เห็น หลวงพ่อในป่าพูดขึ้น แล้วเจ้าอาวาสรูปนั้นได้เป็นกษัตริย์อย่างที่ต้องการหรือเปล่าขอรับ พระบัวเหียวถามพระเถระเจ้า เป็นคำถามที่ท่านพระครูรู้สึกว่าลูกศิษย์ของท่าน ซื่อจนเกินขอบเขต จึงตอบแทนพระเถระเจ้าว่า ก็ฉันเพิ่งพูดไปหยกๆว่า กษัตริย์องค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา ก็คือพระเจ้าเอกทัต และเธอถามอย่างนี้ได้อย่างไร อ๋อจริงสิ ผมก็ฉลาดน้อยไปหน่อย ต้องขอประทานโทษหลวงพ่อด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังอยากรู้ว่า เจ้าอาวาสรูปนั้นเป็นอย่างไรจึงกรุงแตก พระเถระเจ้าเป็นผู้ตอบว่า ถูกพม่าตัดคอทั้งพี่ทั้งน้อง ก่อนตัดคอพม่าบังคับ เจ้าอาวาสสึกเป็นคฤหัสถ์ก่อน เพราะพม่าจะนับถือพระพุทธศาสนา จึงไม่อยากฆ่าทั้งผ้าเหลือง แล้วเจ้าพระฝางไม่หนีไป ท่านจะฆ่าทั้งผ้าเหลืองไม่ขอรับ พระบัวเหียวยังไม่วายสงสัย ก็ต้องบังคับให้เปลื้องผ้าเหลืองออกก่อน คราวนี้พระหนุ่มหัวเราะคิกคิก ท่านพระครูออกมันไส้ จึงถามว่า หัวเราะอะไร มีอะไรขำนักหรือ จะว่าขำก็ไม่ใช่ จะว่าไม่ขำก็ไม่เชิงครับ ท่านเล่นสำนวน นี่อย่าชักใบให้เรือเสียได้ไหม ฉันไม่อยากฟังเธอพูดเยินเยอะ แต่อยากฟังพระเถระเจ้า พระบัวเหียวหยุดหัวเราะ และจึงเฉลยว่า ที่ผมหัวเราะเพราะขำนะครับ คือพระเถระเจ้าบอกว่า ถ้าจับเจ้าพระฝางได้ ก็ต้องให้เปลื้องผ้าเหลืองออกก่อน และค่อยฆ่า อย่างนี้ก็แปลว่า เจ้าพระฝางต้องตายอย่างอนาถ คือตายในชุดชีเปลือย คงเป็นภาพที่ไม่น่าดูเลยนะครับ ไม่ต้องคิดไกลไปถึงปานนั้น ผู้ที่หมดความหลงในสงสาร จะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา และไม่คิดอะไรเกินเหตุ เอาละ ตั้งสติให้ดีแล้วฟังเราเล่าต่อ พระเถระเจ้าบอกพระบัวเหียว และจึงเล่าต่อว่า ช่วงตีตีฝ่าวงล้อมออกไป มีเหตุการณ์คล้ายปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกล่าวคือ ทุกครั้งที่ทหารพม่าตามมาประชิดติดตัว ก็จะมีไฟลุกโพลงขึ้นในจุดใกล้ๆกัน ทำให้ทหารพม่าเบนความสนใจไปที่กองไฟ เราก็เลยหนีรอดมาได้ มารู้ภายหลังว่า เพื่อนเก่าของเราตามมาช่วย เพื่อนเก่าในสมัยที่เป็นศิษย์วัดด้วยกัน ตอบอย่างเด็ก โยมมารดาพาเราไปฝากเป็นลูกศิษย์วัด เราเติบโตขึ้นมาภายใต้ร่มเงา พระพุทธศาสนา ได้ฝึกอาวุธและคาถาอาคมร่วมกับเพื่อนๆอีกสี่คน แต่ละคนมีความเชี่ยวชาญแตกต่างกัน พวกเขาคอยตามช่วยเหลือเราโดยที่เราไม่รู้ ภายหลังที่เราตกลงกับสหายของเราให้ขึ้นครองราชสมบัติแทน และเราก็ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ พวกที่ไม่เข้าใจแผนการอันแยบยลนี้ก็เลยพากันกบฏ แบ่งออกเป็นหมวก แบ่งออกเป็นหมวดหมู่ เป็นเล่าเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนกรุงแตก ในที่สุด กบฏกลุ่มหนึ่งอ้างคำสั่งสอนของสหายเรา ให้นำเราไปประหารทั้งที่ตอนนั้นเราอยู่ในเพศบรรพชิต ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือ เกิดกบฏซ้อนกบฏ จนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร บ้านเมืองละสำระสายอีกครั้งหนึ่ง เราก็ได้เพื่อนสี่คนนี่แหละ พากันลงเรือหนีไปนครศรีธรรมราช จากนั้น เราก็ไม่พบกับพวกเขาอีกเลย เราได้ทราบภายหลังว่าเขาไม่อยากเป็นนักรบอีก ได้กลับไปใช้ชีวิตแบบชาวนาชาวบ้าน หากเราไม่ได้เพื่อนสี่คนนี้ ก็คงต้องตายอยู่ในสมณเพศ และพวกที่ฆ่าเราก็ต้องบาปหนาสาหัสมาก ช่วงระยะเวลานั้นท่านตัดความหลงในสงสารได้แล้วหรือขอรับ ท่านพระครูถาม ยังแต่ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว เรารับกรรมฐานจากหลวงพ่อในป่าได้ไม่นาน ก็เร่งปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนได้ดวงตาเห็นธรรม และได้เรียกสหายของเราให้มาหา พระเถระเจ้านิ่งไปครู่หนึ่ง รำลึกนึกย้อนไปถึงสมัยที่ยังดำรงเพศคฤหัสถ์ บรรยากาศในขณะนั้นเงียบสงบ หลวงพ่อในป่า และศิษย์สององค์ของท่าน ต่างพากันนั่งนิ่ง เพื่อให้พระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี ได้คิดคำนึงอย่างอิสระ สิบนาทีผ่านไป พระเถระจึงเล่าว่า วันหนึ่งเราอยู่ในห้องพระแต่ผู้เดียว ซึ่งเป็นกิจวัตรอันปกติวิสัยของเรา เราจะนุ่งขาวห่มขาว และก็เจริญพระกรรมฐาน อยู่ในห้องพระ หากไม่มีข้อราชการเร่งด่วน ตอนนั้นบ้านเมืองเริ่มสงบลงมา หลังจากที่เราแก้ปัญหาเรื่องปากท้องของราษฎรได้แล้ว ช่วงนั้นท่านรับกรรมฐานจากหลวงพ่อในป่าหรือยังขอรับ ท่านพระครูถาม และพร้อมที่จะจดจำคำตอบลงในสมุดที่ท่านเตรียมมา แสงสว่างจากเทพทั้งหลายที่รายล้อมอยู่รอบโบสถ์ทำให้ท่านไม่ต้องการแสงสว่างจากเทียน หรือจากไฟฟ้า รับแล้วและถือปฏิบัติทุกวัน หลวงพ่อในป่าท่านเมตตา เมตตาเรามาก เมื่อเราติดขัดข้ออัตถะข้อธรรมใด ท่านก็มาสอนมาอธิบายให้เข้าใจแจ่มแจ้ง พูดพร้อมกับประนมมือไหว้พระอาจารย์ พระยาตากปฏิบัติกรรมฐานไม่นาน ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เรารู้ว่าท่านสามารถตัดความหลงในสงสารได้ในชาตินี้ จึงมาสอน หลวงพ่อในป่าช่วยขยายความ พระเถระเจ้า ช่วยเสริมว่า เพราะความเมตตาของหลวงพ่อ เราจึงคิดที่จะตัดขาดจากฆราวาสวิสัย และตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ นับตั้งแต่ รับกรรมฐานแล้ว เพราะสงครามกู้ชาติทำให้เราต้องทำลายชีวิตมนุษย์ไปเป็นจำนวนมาก เราอยากล้างบาปที่ทำกรรมที่ก่อ จึงคิดว่าการบวชจะทำให้เราได้ใช้หนี้กรรม ได้มากกว่าการเป็นคฤหัสถ์ เราเคยอ่านหนังสือเรื่องสันตติอมาตย์ ที่เคยฆ่าคนมานับพันคน แต่ก็สามารถบรรลุอรหัตผล เป็นพระอรหันต์ได้ เรามีกัลยาณมิตรคือพระพุทธเจ้า เรามีหลวงพ่อในป่า เป็นกัลยาณมิตร น่าจะตัดบาปกรรมลงได้บ้าง หรือหากสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็จะตัดบาปกรรมได้โดยสิ้นเชิง เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้ว จึงให้ทหารไปเชิญสหายของเรามาพบ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงถามขึ้นว่า สหายของท่านคือเจ้าพระยาตากมหากษัตริย์ศึกใช่ไหมขอรับ ไม่ใช่ พระเถระตอบ